ยังคงตกปลาใหญ่ด้วยเบ็ดคันเล็กอยู่หรอวะไอ้คนเลี้ยงแพะ
นี่คือเงินเดิมพันของท่าน ข้าขอพนันเพิ่มว่าข้าจับปลาตัวนั้นได้
นานมาแล้ว ที่นี่เคยมีเด็กคนหนึ่งคิดแบบเอง เด็กคนนั้นอยู่ที่นี่อยู่กับปลาใหญ่ตัวนั้นจนเขารู้สึกว่ามันเป็นของของเขากระทั่งวันหนึ่งเจ้าหน้าที่อย่างพวกเองเอาสิ่งที่เขาเรียกว่าความยุติธรรมมาถึงความอิ่มเป็นเรื่องของคนระดับเจ้านายเท่านั้นเอ็งกำลังทำอะไรอยู่เหรอเจ้านายรักษาความยุติธรรมนั่นเหรอเจ้านายข้าต่างหากข้าต่างหากที่เรียกว่าความยุติธรรม
แต่สิ่งที่นายทำอยู่มันผิดกฎหมาย
มึงกูอะต่างแค่เสื้อผ้าที่นี่อยู่ได้โดยไม่ต้องไม่เอง